Hey, hey, hey.
สวัสดีค่ะ พบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้มีนาก็จะมาแบ่งปัน และก็จะเนาะเราก็ต้องเข้าใจเขานะคะ เขาก็จะมีผมระหว่างตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเลี้ยงยาว คือเขาหวงผมมากนะคะ คนหัวล้านเราจะตัดให้เขาสั้นไปก็ไม่ได้นะคะ ก็จะมีการแบบ อืม ไม่พอใจช่างนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราตัดผมข้างบนของเขาไป เขาอุตส่าห์เลี้ยงไว้แล้วก็ปิดหัวเขาอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับทรงแล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าเขามาไว้ปุ๊บประมาณนี้เขาบอกว่าตัดเฉพาะข้างนะคะ เราก็ตัดเป็นรองทรงกลางให้เลยประมาณนี้ ทีนี้ผมเขาข้างบนที่เขาไว้ปุ๊บ เขาไว้ปุ๊บปัดเป๋อย่างเงี้ย แล้วก็เล็มเฉพาะตรงนี้พอนะคะ เล็มตรงปลายๆนะคะ เอากรรไกรคมเล็ม เล็มอย่างเดียวนะคะ เราไม่ต้องสับบางให้เลยนะคะ เพราะว่าคนหัวล้านแล้วไปทำให้เขาบาง เออ เขาก็จะไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ เราก็ตัด ตัดเฉพาะปลาย ปลายปลายนะคะ แต่งปลายปลายผมนิดนึงนะคะ โอเค ตรงนี้ก็รอดเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูเยอะๆ แล้วหนูจะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปให้พี่ๆชาวบาร์เบอร์ดูนะคะ หนูก็มาแบ่งปันนะคะ หนูไม่ได้มาสอนหรือว่าอะไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ